ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาการผ่านมา หลังจากการเล่าประวัติการตายครั้งที่ห้าของผมแล้ว ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบ ว่าอารมณ์จิตในตอนนั้น เป็นอารมณ์จิตเนื่องด้วยอะไรเป็นสำคัญ ถ้าจะพิจารณากันแล้วก็ถือว่าเป็นอารมณ์จิตที่เนื่องโดยอริยสัจ แต่ว่าขอท่านทั้งหลายเมื่อฟังแล้วก็จงอย่าเข้าใจว่าผมเป็นพระอรหันต์ หรือว่าจงอย่าเข้าใจว่าผมเป็นพระทรงฌานสมาบัติ ผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมเป็นพระทรงอะไรทั้งหมด มีความเข้าใจอยู่อย่างเดียว ว่ามีการรักพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคต เอาว่าเท่านี้ก็พอผมรักพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของผมจริงๆการตายแต่ละครั้งที่จะต้องตายก็อาศัยพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ นี่ไปใช้คำว่าพระพุทธเจ้าเข้าบรรดาท่านทั้งหลายจะคิดว่าผมโอดอุตริมนุสธรรม ว่าพระพุทธเจ้าท่านนิพพานไปแล้วนี่พระพุทธเจ้าที่ไหนจะมาสอนผม จะมาแสดงให้ผมเห็น อันนี้ผมก็ไม่สู้ท่านถ้าว่าท่านจะมายันกันแบบนี้ผมก็ถือว่าพระพุทธเจ้าที่ผมเห็นนั้น ก็คือพระพุทธนิมิต จะเป็นพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาสถิตอยู่ข้างหน้าผมเองหรือว่า ท่านจะไม่ได้มาก็ช่าง ไม่สำคัญ เมื่อเห็นพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระทรงธรรมในนิมิตก็ถือว่าภาพนั้นเป็นพระพุทธเจ้า นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าของผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าของใคร หรือว่าใครจะเห็นจะถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าของท่านด้วยก็ไม่ปฏิเสธผมก็ไม่หวงเหมือนกัน นี่เป็นที่พูดนี้ก็เป็นการป้องกัน ที่คนก็จะหาว่าผมน่ากลัวจะสติไม่ดี แต่ความจริงถ้าจะว่ากันไปผมนี่ก็สติไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าถ้าสติดีผมคงจะเห็นควรจะเห็นว่าโลกนี้มัน สวยสดงดงาม มีความวิจิตรการตาเป็นของน่ารักเป็นของน่าอยู่ แต่ว่ากระแสพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระบรมครูที่กล่าวว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถ ที่พวกคนเขลาหมกอยู่แต่ว่าท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ คำนี้มันจับใจผมมาตั้งแต่เรียนนักธรรมเอก จับใจจริงๆสำหรับวันนี้ แล้วก็มาพูดเรื่องถึงอริยสัจ ในมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นอันว่าสรุปจบกัน ท่านบอกว่าการจะตัด ตัณหา คือความอยาก ที่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ได้ นั่นก็ได้แก่อาศัย มรรคแปดประการ คำว่ามรรคที่แปลว่าหนทาง คือหรือว่าเครื่องมือเป็นการปฏิบัติคือทางสายแปดสายนั่นเอง ที่เรียกกันว่ามัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลางๆ นี้ท่านสอนเราไว้ว่ายังไง หนึ่งสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่ เห็นยังไงเห็นอริยสัจสี่ ท่านว่าทุกข์ แล้วก็นั่งมองความทุกข์ ไล่เบี้ยมาเลยว่าตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันมีวันไหนสุขมั่งเอาความจริงเข้าไปสู้ อย่าใช้อารมณ์จิตที่เกี่ยวกับโลกีวิสัย ใช้กำลังใจที่เป็นธรรม ว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปรีเทวทุกขโทมนัสสุปายาตความเศร้าโศกเสียใจเพราะยึดโน่นถือนี่ รักโน่นรักนี่เป็นสำคัญพลัดพรากจากกันเอาทุกข์เสียใจ เป็นอันว่าทุกข์เห็นไม่ยาก ทุกข์เกิดจากอะไรเกิดจากตัณหา เมื่อตัณหามันเป็นของไม่ดีเราก็ทำลายตัณหา ด้วยใช้มรรคติปฏิปทาคือใช้ปัญญาเป็นตัวนำ พิจารณาเห็นตัวทุกข์ตอนนี้อีกสิ่งทั้งหลายในโลกเรามันเกาะมานาน เราที่จะเปลื้องการเกาะสภาวะของโลกคือวัตถุก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีร่างกายเราก็ดีร่างกายบุคคลอื่นก็ดี เราก็ต้องย้อนไปดูมหาสติปัฏฐานตั้งแต่ต้นจนยันอริยสัจ ทรงกำลังใจไว้อย่างนั้นเป็นปกติ ผลที่สุดปัญญาการรู้แจ้งเห็นจริงมันก็จะปรากฏ ปัญญาตัวเห็นอริยสัจนี้ผมขอแนะนำท่าน ว่าจงใช้ตั้งแต่มีความรู้สึกว่าตื่นจากหลับ จะลืมตาหรือยังไม่ลืมตาก็ยังก็ช่างเถอะจนกว่ามันจะหลับไป จงใช้ปัญญาเห็นอริยสัจ เห็นปัจจัยของความทุกข์เห็นเหตุของความทุกข์เห็นตัวสภาวะที่จะดับของความทุกข์ได้ คือปฏิปทาอารมณ์ใจทรงในในมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่ประการ คือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธัมมานุปัสสนาครบถ้วน ทรงอารมณ์อย่างนี้ทุกตลอดเวลาการ ขณะที่ยังมีความรู้สึกว่าตื่นอยู่ ให้เห็นอริยสัจจริงๆสองสัมมาสังกัปปะดำริชอบ ท่านบอกว่ามีการดำริออกจากกามหนึ่ง ดำริในอันที่จะไม่พยาบาทหนึ่ง ดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนหนึ่ง การดำริออกจากกามก็เป็นนั่งคลำ ปฏิกูลบับธาตุบับนวสีเก้า คลำให้มันขึ้นใจให้มันติดใจอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งมองเห็นอะไรในโลกทั้งหมดมันสกปรกไปตามความเป็นจริงของมัน ไม่ใช่ว่าอารมณ์ฝืน คือยอมรับนับถือความจริงของมันไม่ใช่ฝืนความจริงมันสกปรกจริงรู้ว่าสกปรกจริง แล้วก็รู้มีความรู้สึกว่าจิตใจของเราไม่ผูกพันในสิ่งที่สกปรกนั้นมีความรังเกียจ เห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดีเห็นว่ามีสภาพ เพราะสภาวะเต็มไปของน่าเกลียดโสโครกมีการสีเสียน เป็นอารมณ์ปกติเรียกว่าเอกคตารมณ์ ดำริในอันที่จะไม่พยาบาทดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนอันนี้ก็ทรงพรหมวิหารสี่ เราเคยสอนกันมาแล้วเราเคยรู้กันมาแล้วบอกให้มีอารมณ์ประจำอยู่ หากว่าท่านทั้งหลาย มีอิทธิบาทสี่ มีพรหมวิหารสี่ แล้วมีจรณะสิบห้ามีบารมีสิบ ละนิวรณ์ห้า ตามที่ผมเคยพูดกับท่าน ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จงประจำจิตไว้ตลอดเวลา และไม่ลืมว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังเกตวา ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ท่านทรงอยู่อย่างนั้นก็ชื่อว่าสัมสัมมาสังกัปปะดำริชอบคือจิตตั้งนึกชอบไว้เสมอๆและอาการทั้งสามรายการนี้การจะต้องออกจากกามการจะไม่พยาบาทจะไม่เบียดเบียน ไม่ต้องไปหามันมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วครบถ้วน สามสัมมาวาจา วาจาชอบคือเว้นจากวจีทุจริตสี่ประการ ได้แก่วาจาที่พูดปดมดเท็จ วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน วาจาหยาบคาย ได้แก่นินทาว่าร้ายเสียดสี และก็วาจาทำลายประโยชน์ทำให้คนอื่นสะเทือนใจ ที่นินทาคนโน้นนินทาคนนี้นินทาพระองค์นั้นนินทาชีคนนี้นินทายายแก่คนนั้นนินทาตาแก่คนนี้ จงรู้ว่าถ้าเรายังนินทาเขาอยู่แสดงว่าเราเลวกว่าเขามาก เขาถึงแม้ว่าจะมีจริยาไม่ดีเขายังไม่นินทาใคร เป็นอันว่ากิเลสยังฝังอยู่ในใจเขามันยังไม่ไหลมาถึงปากของตัว เรานินทาว่าร้ายเขาได้แสดงว่ากิเลสมันเลยหัวใจล้นมาถึงปากมันเลวแสนเลว ผมอยากจะบอกว่าเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะสัตว์เดรัจฉานมันยังไม่นินทาไม่ด่าไม่ว่าใคร หรือว่ามันด่ามันว่าผมฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ เป็นว่าวาจาชอบเขาต้องใช้วาจาอย่างนี้ใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตตามธรรมตามวินัย วาจาที่จะพูดกันไปเวลานี้เราเรียนมหาสติปัฏฐานสูตร เวลาที่เราจะคุยกันแล้วก็ปรารภเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้ใช้ได้ เนี่ยอย่างนี้เรียกวาจาชอบ นี่สัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ ทำการงานชอบคือต้องบอกว่าเว้นแต่กายทุจริต หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกาม อย่างนี้จัดว่ายังไม่ควรจะเรียกว่าอยู่ในอริยสัจ ในอริยสัจก็ต้องหมายทำการงานชอบ คือหาทางทำลายทุกข์ หรือหาการทำลายทำลายเขตของความทุกข์ได้แก่ตัณหา ตัณหามันเกิดขึ้นมาจากสภาวะอันใดหาธรรมะที่เป็นศัตรูกับมันเข้าประหัตประหารทันที ก็รวมความว่าการงานของจิตของเราที่มีอยู่ก็คือการทรงพระกรรมฐานตลอดเวลา ทรงอารมณ์มหาสติปัฏฐานสูตรนี้ตลอดเวลาตั้งแต่อานาปานุสติกรรมฐานมาจนทั้งถึงอริยสัจ นี่จัดว่าเป็นการงานที่ถูกต้องเป็นการงานที่ตรงกับระบบของเราตามความเป็นจริง ที่เราทรงกันอยู่ ถ้าหากว่าการงานของจิตมีอย่างนี้แล้วการงานภายในใจมันดีการงานข้างนอกมันก็ดีทั้งหมด หรือว่าการงานที่เราควรจะกำหนดก็นั่นก็คือจรณะสิบห้าจัดเป็นการงานสำคัญ ต้องครบถ้วนบริบูรณ์ บารมีสิบ ต้องครบถ้วนบริบูรณ์ตามกำลังใจตลอดวัน แล้วก็พรหมวิหารสี่ อิทธิบาทสี่การละนิวรณ์ห้า นี่เป็นการงานที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดทุกลมหายใจเข้าออก อย่าไปถือนาเฉพาะเวลา ท่านที่หน้าสวยแต่ใจเสียนะระมัดระวังให้ดี รู้ตัวไว้ด้วยว่ากำลังใจของเรากำลังจะพาตัวของเราไปสู่อบายภูมิ นี่ผมไม่ได้ว่าใครหรอกนะ บอกให้รู้ตัวว่าถ้าหน้ามันสวยใจเสีย หน้าดีท่าทางดีแต่ใจเลวเลวด้วยกำลังคือประการใดทั้งปวงคือยังมีกิเลสดูมันยังเลวอยู่ เราก็หาทางทำลายความชั่วนั้นให้หมดไป และนี่มาข้อสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ การเลี้ยงชีวิตนี่ท่านบอกว่าเว้นจากการเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิดก็หมายความอาการใดที่เป็นอาการของทุจริตทั้งหมดเราไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตอยู่ในฐานะของเราให้เหมาะสม สัมมาวายามะเพียรชอบคือเพียรในที่สี่สถาน เพียรในที่สี่สถานนี้ผมก็ยังนึกไม่ออกว่าอยู่ที่ไหน ขอเวลานึกสักครึ่งวินาที อ๋อนึกได้แล้ว เพียรในที่สี่สถานนี้ท่านกล่าวไว้ในอังคุตระนิกาย คือในพระไตรปิฎก ท่านกล่าวว่าประธาน ประธานะตามภาษาบาลีนี่ถ้าผมนึกไม่ผิดนะ แต่เข้าใจว่าไม่ผิดไม่ได้ดูมานานแล้วมันโผล่มาในใจ ประธานะคือความเพียรมีสี่อย่างคือสังวรประธาน เพียรระวังไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นในสันดาน อารมณ์ใดที่ขัดกับอารมณ์มหาสติปัฏฐานสูตรอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดอย่าให้มันมีขึ้นอย่างเด็ดขาด จำให้ดีดีนะ และก็อารมณ์ใดก็ตามที่มันขัดกับจรณะสิบห้าขัดกับบารมีสิบ ขัดกับพรหมวิหารสี่ ขัดกับการทำลายนิวรณ์ห้า ขัดกับ อะไรล่ะ อิทธิบาทสี่ อารมณ์ทั้งหมดนั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดอย่าให้มันเกิดขึ้น จงอย่าให้เกิดมีขึ้นเด็ดขาด จำไว้ด้วยจำแล้วก็ประพฤติปฏิบัตินะ เพราะว่าเราศึกษากันวันละสี่เวลา ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ศึกษากันปีละเท่าไหร่ ได้อะไรบ้างแล้วละอะไรได้บ้าง ดูกำลังใจขององค์ตนเองตนจะรู้เอง ถ้ายังทะเยอทะยานอยู่ยังทะนงตนอยู่ก็แสดงว่าเลวเกินกว่าที่จะทรงตัวเป็นคน ข้อที่สองปหานประทานความเพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว หมายความว่าความชั่วที่กล่าวมาแล้วข้างต้นมันขัดต่อธรรมะอะไรบ้าง มันเกิดขึ้นแล้วหาทางละให้มันหมดไป สามภาวนาประทานเพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน กุศลมีอะไร อารมณ์กับอารมณ์มหาสติปัฏฐานสูตรครบ จรณะสิบห้าครบบารมีสิบครบ พรหมวิหารสี่ครบอิทธิบาทครบละนิวรณ์ครบ ให้มันเกิดขึ้นอนุรักขณาประทานเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วรักษาอารมณ์นั้นให้ทรงตัวไม่ให้เสื่อม นี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ นี่จึงจะเข้าถึงความเป็นนักอริยสัจ เป็นนักมหาสติปัฏฐาน หรือว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร ข้อที่เจ็ดสัมมาสติ ระลึกชอบคือระลึกในมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่ทรงกำลังจิตอยู่ตลอดวัน อย่าไปทรงเฉพาะเวลา ระวังโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมันจะมาบัง ไม่ยอมให้อาการทั้งสามรากเหง้าของกิเลส และก็บริวารของมันทั้งหมดเข้ามายุ่งกับใจ ใจของเราจะทรงอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่ตลอดเวลาการที่ยังตื่นอยู่ ข้อที่แปดสัมมาสมาธิตั้งใจชอบ คือการทรงฌานสี่ไว้เป็นปกติ คือทรงอารมณ์ตั้งใจชอบเมื่อทรงฌานสี่ไว้แล้วก็ใช้อารมณ์จากฌานนั้นถอยหลังเข้ามาถึงอุปจารสมาธิ พิจารณาในมหาสติปัฏฐานสูตร มหาสติปัฏฐานสูตรนี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงสอน ท่านฟังกันมาจนจบแล้ว อารมณ์ยังจับใจท่านบ้างหรือเปล่า ในตอนท้ายทุกข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเมื่อเห็นแล้วก็รู้สึกแต่เพียงสักแต่ว่าเห็น ยังร่างกายเห็นอาศัยอยู่ก็สักแต่ว่าอาศัยอยู่ ไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราสักแต่ว่านี่เป็นหมายเป็นอาการที่ไม่ยึดไม่ถือไม่เกาะไม่กุม แล้วก็ทรงตรัสว่าไม่ยึดถือในร่างกายของเราด้วย ไม่ยึดถือในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยคือร่างกายภายนอกร่างกายภายในในคือร่างกายที่เราอาศัยอยู่ ร่างกายภายนอกคือร่างกายของบุคคลอื่น และก็ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย นี่ทุกข้อนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสทุกวัน ทุกจุด ท่านฟังแล้วท่านเคยเอาไปคิดบ้างไหม ว่าที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำทุกข้อ พอจบท่านก็ย้ำจงทราบว่านี่เป็นวิปัสสนาญาณตัวยอด เป็นการทำลายนิวรณ์สัญญาสิบประการให้พินาศไปด้วยอำนาจสกายทิฏฐิ จงอย่าเข้าใจว่าเป็นอย่างอื่น นี่ความจริงการฟังของพวกท่าน มีโอกาสฟังได้มากถ้าเราจะดูในประวัติพระที่ได้บรรลุอรหัตผล ท่านฟังถึงพวกเราฟังกันไหม อย่างปตาจาราเถรี ท่านฟังอะไร แล้วก็ได้ได้อรหัตผล อย่างคุตุตราท่านฟังอะไร ท่านจึงได้พระโสดาบันแล้วฟังกี่ครั้ง ท่านพระเรวัตน้องชายพระสารีบุตร ท่านฟังอะไรฟังกี่ครั้งท่านจึงได้บรรลุอรหัตผล แล้วก็ทุกๆท่านนั่นแหละ อย่างพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลา ฟังศัพท์ย่อว่าเยธัมมาเหตุปปวาติสังเหตุงตถาคโตโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณ ว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าทรงตรัสเหตุของธรรมนั้น เมื่อความดับไปของธรรมนั้นสมเด็จพระมหาสมณะตรัสอย่างนี้ เมื่อฟังจบด้วยอาศัยใช้ปัญญาพิจารณาตามได้บรรลุพระโสดาบัน เอ้ ดูท่านฟังนิดเดียวนี่ ถ้าพวกเรานี่ฟังมากนี่ใครเป็นพระโสดาบันแล้วหรือยัง แต่ความจริงเขาว่าของล้นตลาดมันเฟ้อ ลงเฟ้อแล้วไม่มีค่าในคำสอนที่ผมสอนท่านนี่ก็เหมือนกัน ก็รู้สึกว่าจะเฟ้อเฟ้อไปเหมือนกัน ฟังกันถึงสี่เวลาท่านได้อะไรบ้าง สกายทิฏฐิตัดได้แล้วหรือยัง วิจิกิจฉา สงสัยสกายทิฏฐิ มีอารมณ์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ทรัพย์สินต่างๆในโลกเป็นของเราความโลภโมโทสันเป็นของเรา ความโกรธความยำบาดเป็นของเราความหลงนั่นหลงนี่นั่นเป็นของเรานี่เป็นของเรายังมีอยู่ไหม ตัดตรงนี้ได้แล้วหรือยัง วิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดได้แล้วหรือยัง ศีลปตปรามาส ความไม่มั่นคงในศีลตัดได้แล้วหรือยัง ตัดได้แล้วก็ตัดไปตัดไม่ได้ก็พยายามตัดเสีย กามราคะ ตัดได้แล้วหรือยัง ปฏิฆะอารมณ์กระทบกระทั่งจิตเกิดความไม่พอใจตัดได้แล้วหรือยัง มานะการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาตัดได้แล้วหรือยัง อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านจิตไม่หวังพระนิพพานยังสายอยู่ในอารมณ์อื่นตัดได้หรือยัง อวิชชาคือความเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกสวยสดงดงาม มีความน่ารักน่าใคร่น่าอยู่น่าอาศัย กำลังใจไม่ผูกพันในพระนิพพานตัดได้แล้วหรือยัง ถ้ายังตัดไม่ได้ ผมหนักใจจริงๆ ผมหนักใจมากเพราะว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไม่มีผลกับสำหรับท่านเสียแล้ว ถ้ากล่าวกันตามพระบาลีต้องถือว่าท่านเป็นอภัพพะบุคคล เป็นคนที่ไม่ควรจะมรรคผลในพระพุทธศาสนา จัดว่าเป็นคนประเภทปทะประมะ นี่สำหรับท่านที่บวชอยู่ถึงข้างพรรษานะสำหรับพระใหม่ผมไม่ว่า คนมาใหม่มันก็ไม่ว่าไอ้ที่ว่าเนี่ยไม่ได้ว่าติเตียน คือปรารภว่าเรา ก็เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เป็นที่น่าเสียดายเหมือนไก่หินพลอย เป็นอันว่าสำหรับมหาสติปัฏฐานสูตร สำหรับวันนี้ก็ถือว่าจบเกมกันที ทั้งนี้เพราะอะไรว่าจบ ผมพูดมาจบ แต่ว่าท่าน จะจบแบบไหน จะปฏิบัติจบระลึกไว้จบหรือว่าจบหายไปจากจิตก็เป็นภาวะของท่าน แล้วต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านทรงกำลังใจของท่านตามอัธยาอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร